สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคย SatUpdate ในช่วงนี้นะคะ เราพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดสระบุรี และที่นี่ค่ะ ร้าน บี ดี Communication Network นะคะ อยู่กับเจ้าของร้านมิสเตอร์ชานสวัสดีค่ะ โอ้โห ต้องมาสอบถามกันเลย โอ้โห ชุดจานอะไรทำไมลงเยอะขนาดนี้คะเฮียชาน
อ่าเนื่องจากว่าความต้องการของผู้ ผู้บริโภคมีมากนะครับสระบุรี
โอ้โห
อ่า จังหวัดใกล้เคียงก็มีความต้องการสูง
อือหือ
พี เอส ไอ ขายได้โดยไม่ต้องโฆษณาอยู่แล้วครับ
อ๋อเหรอ
ครับผมเพราะว่าลูก
แค่ตั้งไว้หน้าร้านแค่นี้ <chuckles>
ถูกต้องครับ ฉะนั้นเราจึงมาเรียงโชว์ไว้นะฮะ
อ
ให้ลูกค้าได้เห็นืนะครับ
ม
แล้วก็มันคือเป็นสินค้าที่ไม่ต้องผลักดันนะครับ นะครับ มันจะไหลออกไปของมันเอง
อ๋อว้าวนะคะ
ครับดีมากๆครับ
โอ้โฮแปลว่าในพื้นที่นี้ก็คือแทบทุกบ้านนี่คือจะต้องติดจานดาวเทียมเลย
ถูกต้องครับ โดยส่วนใหญ่แล้วสระบุรีภูเขาเยอะ
อืม
แล้วก็ในละแวกใกล้เคียงนี่ก็ อ่า มันเป็นทุ่งนาครับ นะครับ มันก็มีความต้องการพวกนี้สูงอยู่
อืม เรียกได้ว่าทั้งที่โล่งนะคะที่เป็นทุ่งนารวมถึงที่มันอับสัญญาณอย่างแบบมีภูเขาอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นอุปสรรคในการรับชมแน่นอน
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยส่งผลให้จานดาวเทียมขายดี
ครับ ครับผม ก็มีอัตราเติบโตตลอดนะครับ
ว้าว
แล้วก็ พี เอสไอ ยังคงครองยอดอยู่นะครับ
เออ
ครองแชมป์อยู่นะครับ ก็ยังเป็นสุดยอดของจานดาวเทียมอยู่ในโซนพื้นที่นี้อยู่นะครับ แล้วก็
ว้าว
เครือข่ายของเราในหลาย ๆ จังหวัดก็ขาย พี เอส ไอ ดี
อืม
เหมือนกันทุกๆ
เครือข่ายนี่หมายถึงคุณเพื่อนช่างที่มารับของจากเราใช่ไหมคะ
สาขา อ๋อ ไม่ใช่ครับ หมายถึงกลุ่มสาขาของเราครับ กลุ่มสาขาของเรานะ
อ๋อ
ในปัจจุบันเรามีอยู่
อืม
แปด สาขา หก จังหวัดนะครับนะครับ
โอ้โฮตายแล้ว
ก็ครอบคลุมพื้นที่ในส่วนของภาคกลางตอนบนเป็นหลัก
อื
ครับ ครับผม
ม แล้วนอกจากชุดจานที่เป็น C-band แล้วอะค่ะ ชุดจานโอเคของเราล่ะเป็นไงบ้างกระแสการตอบรับ
เอ่อ โอเค ก็เกาะกลุ่มลูกค้ามาได้ อ่า ตามรุ่นพี่ เค ยู Band มาติด ๆ นะครับ
ค่ะพูดถึงโครงการการ
ได้ครับ
turn เครื่องมีบ้างไหมที่ลูกค้าเอาเครื่องมา turn
เอ่อ ก็มีนะครับ นะครับ มี มีอยู่บ้างพอสมควรแต่
ค่ะ
เอ่อ ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นการซื้อใหม่มากกว่านะครับการซื้อใหม่
อ๋อ โอเคเพราะหลายบ้านที่ยังไม่ได้ติดนี่
ครับครับ ครับผมครับ
อาฝากประชาสัมพันธ์เลยค่ะสำหรับร้านเรา
คือ บี ดี Communication เนี่ยเป็นศูนย์จำหน่าย อ่า จานดาวเทียม อุปกรณ์จานดาวเทียม อ่า ซึ่งมีเครือข่ายหลายจังหวัด
ค่ะ
นะครับ แล้วก็ อ่า จำหน่ายสินค้าในราคา อ่า ยุติธรรม คือเป็นเรา เรายึดถือว่า อ่า เพื่อนช่าง
ค่ะ
นะครับ โตด้วยกัน อยู่ด้วยกันนะครับ
อืม
ฉะนั้น อ่า เรามักจะดูแลในส่วนของเรื่อง ในส่วนของการ support อะไรต่างๆนานา แล้วก็การขายให้ทั่วถึง ซื้อง่าย
อืม
ครอบคลุมพื้นที่ สะดวกต่อการที่จะรับสินค้า
ว้าว
นะครับ
เอาล่ะ ถ้าคุณเพื่อนช่างนะคะ รวมถึงผู้ใช้บ้านไหนที่ยังไม่ได้ติดตั้งจานดาวเทียมนะคะ ในแถบนี้รวมถึงในโซนอื่นๆ ก็สามารถที่จะมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้นะคะ ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้แหละค่ะ ส่วน SatUpdate ช่วงนี้คงต้องขอบคุณมากสำหรับแขกรับเชิญคนพิเศษของเรานะคะเฮียชานขอบคุณค่ะ SatUpdate หมดเวลาแล้ว ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ